ถึงเวลาเอาต้นกล้วยที่ใกล้ต้นทุเรียนออกแล้วนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนมือใหม่ทุกท่านนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับ พื้นที่ที่ผมปลูกทุเรียนเนี่ยก็มีการปลูกกล้วยมาก่อนนะครับ ก็คือปลูกกล้วยเพื่อไว้ขายใบตองนะครับ แล้วก็ขายกล้วยนะมันก็เป็นรายได้ทางหนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วผมก็อยากปลูกทุเรียนด้วยนะครับ ผมก็เลยเอาทุเรียนมาลง ในสวนกล้วยตรงนี้นะครับ เพราะว่า ผมก็ต้องการพืชพี่เลี้ยงนะครับ ซึ่งต้นกล้วยก็เป็นพืชพี่เลี้ยงที่ดีอย่างหนึ่งนะครับสำหรับทุเรียนเล็กนะสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ แต่ในแปลงผมเนี่ยมันจะเป็นกล้วยน้ำว้านะครับ ซึ่งกล้วยน้ำว้าเนี่ยข้อเสียของเขาเลยนะครับ ก็คือรากระบบรากของเขานะครับ ระบบรากของเขาเนี่ยไปไกลนะครับ มัน ขึ้นมาถึงโคนต้นทุเรียนผมเลยนะครับ ผมก็เลยต้องทำการขุดตัดรากนะครับ สังเกตได้นะครับ ว่าโคนต้นกล้วยผมจะมีการขุดตัดราก กล้วยออกหมดนะครับเพื่อไม่ให้รากเขา ขึ้นมาแย่งอาหารต้นทุเรียนนั่นเองนะครับทำให้ทุเรียนเราเจริญเติบโตได้ดีนั่นเองนะครับ ก็ ต้นทุเรียนผมก็เริ่มโตแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะต้องทำการขยายโคกนะครับ เพราะว่าผม ปลูกทุเรียนแบบยกโคกนะ แล้วก็ผมก็จะเสริมโคกทุเรียนนะครับ แล้วก็ต้นกล้วยเขาที่อยู่ใกล้ต้นทุเรียนเนี่ยเขาก็ มันชิดเกินไปแล้วนะครับ ผมก็ต้องเอาออกนะครับ แต่พอดีนะครับ วันนี้เนี่ยเขามีสั่งใบตองพอดีนะครับ มีขายใบตองพอดีนะครับ ก็เลยได้โอกาสนะครับ คือตัดใบตองขายแล้วก็เอากล้วยกอนี้ออกไปด้วยเลยนะครับ เอากล้วยออกไปด้วยเลยนะครับ ข้อดีเขาก็มีเยอะนะ ในการปลูกทุเรียนใกล้ต้นกล้วยเนี่ย เรื่องการพรางแสงเรื่องการ รักษาความชื้นนะครับ ก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเมื่อต้นทุเรียนเราโตแล้วนะเมื่อต้นทุเรียนเราโตแล้วนะครับ ก็ต้องเอาออกนะครับ แต่ผมไม่ได้เอาออกทั้งหมดนะ ผมเอาออกเฉพาะที่มันใกล้ต้นทุเรียนแค่นั้นเองนะครับอย่างต้นนี้ก็เขาเจริญเติบโตได้ดีแล้วนะครับ ก็เริ่ม ทยอยเอากล้วยออกนะ ก็คือผมก็ทยอยทำไปเรื่อยนะครับ ไม่ได้เอาออกภายในครั้งเดียวนะ ก็คือ เขาสั่งตองใบตองมานะครับ ผมก็เลย ได้โอกาสนะครับ เอาใบตองออกเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ อันดับแรกก็ต้องเอาใบตองก่อนนะครับ เอาไปขายนะครับ เอาใบตองออกเพื่อขายนะครับ
ใบเล็กไม่เอา ใบตองออกไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาไปขายนั่นเองนะครับ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับประจวบเหมาะครับ ก็จะเอาออกหมดเลยนะครับเพื่อที่จะตัดเลยนะครับ เดี๋ยว ครับ
เสร็จแล้วก็จะตัดออกเลยนะครับ แล้วก็ การเอาต้นกล้วยออกนะครับ ก็คือเราต้องขุดเง่าเขาออกด้วยนะเพราะมิฉะนั้นเดี๋ยวเขาก็จะแตกขึ้นมาอีกนะครับ ถ้าเราไม่ตัดเง่าเขาออกนะครับ ถ้าเราไม่ขุดเง่าเขาออกนะ ถ้าเป็นกล้วยชนิดอื่นนะครับ อย่างถ้าแนะนำนะให้แนะนำนะครับ ถ้าเราต้องการปลูกเลยนะคือเราต้องการปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ให้กับต้นทุเรียนเนี่ย ก็ควรแนะนำเป็นกล้วยชนิดอื่นนะอย่างเช่นพวก กล้วยหอม พวกนั้นได้นะครับ กล้วยไข่ได้นะครับ แต่ถ้ากล้วยน้ำว้าเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของระบบรากเขานั่นเองนะครับ ระบบรากเขา หากินเก่งนะครับ หากินเก่ง มันทำให้ไปแย่งอาหารต้นทุเรียนของเรานะครับ ก็ตัดออกเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดออกหมดนะครับ แล้วก็เอาใบตองไปขายนะครับ
2 กิโลกี่บาท
ผมขายใบตองนะครับ ก็กิโลละ10 บาทนะครับ โอ้ย
พ่อไปทำอะไร
ใบตองก็ขายให้กับร้านทำขนมนะเขาทำขนมขายนั่นเองนะครับ ก็ สั่งอยู่เป็นประจำนะครับเขาสั่งอยู่เป็นประจำมันก็เป็นรายได้ของผมอีกทางนึงนะครับ เพราะอย่างที่ทราบกันดีนะครับ ทุเรียนมันไม่ได้ ขายได้เลย ในเวลาอันสั้นนะครับ โอ้ยมดแดง โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดออกหมดเลยนะครับ
เสร็จแล้วก็จะทำการขุดนะขุดเหง้าเขาทิ้งด้วยนะครับขุดเหง้าเขาทิ้งด้วย
ครับ ก็เดี๋ยวก็จะมาทยอยขุดเง่าเขาออกไปด้วยนะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สำหรับบางท่านนะครับ ที่ปลูกทุเรียนแล้วเจออาการไหม้แดดนะเจออาการไหม้แดดนะครับ ก็ลองเอาต้นกล้วยมาปลูกก็ได้นะครับ หรือถ้าเพราะว่าต้นกล้วยเนี่ยมันสามารถพรางแสงได้สูงนะอย่างเราทำสเลนเนี่ยมันก็ความสูงมันก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มันเป็นประโยชน์ด้วยนะ ก็ขายใบตองขายกล้วยนะครับ ไม่ขายก็เอาไว้กินได้นะครับ แล้วพอทุเรียนเรามันโตเนี่ยเราก็สามารถเอาออกได้นะมันไม่ได้ยากอะไรนะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ